ควานหอย
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับ
เออ
เอ้ย <laughs> พลายงามอยากลงรถแล้วครับ เออ ทำไมถึงมือควานใหญ่นะครับ เออพ่อ กอบใช่ฮะ
กอบลง เอา
เอาค่อยๆไปมา
โยนใช่โยนใช่ใช่ก่อนโยนใช่ใช่
ก็ค่อยปล่อยเชือกว่ะ
เออ
อ่า โอ้ก็จะได้โต๊ะพลายงามกว่าจะได้ลงครับ
เอาพอ
นี่ครับ
พอแล้ว
ก็ช้างมากัน เกือบครบแล้วนะครับเหลืออีกสองเชือกนะครับเหลือ
อ่าสวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม กับการเดินทางในวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองแคนนะครับตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัด สุรินทร์นะครับผม
ครับ
วันนี้เรา พาพลายงามมาร่วมงานนะครับเป็นงาน แห่ ผ้าป่านะครับผม ต้อนรับผ้าป่านะครับ
ก็มีกันมาหลายเชือกเลยนะครับ
น่าจะแปดเชือกครับผม
แปดเชือกยังเหลืออีกสองเชือกนะครับ เหลือพายบู
ก่อนแห่เรา
บูอิงกับพายภูดอยนะครับ
เอาช้างลงรถก่อนนะครับ
ครับเพราะว่า
เพื่อจะได้ ยืดเส้นยืดสายเนาะกินหญ้ากินอะไรครับผม
นี่ครับ ยืดเส้นยืดสายก่อน
อ่ะมานี่ก่อนครับควานหอยตอนนี้เสื้อเราก็มาแล้วนะครับตอนนี้
นี่ครับ
อ่ะเสื้อทีมของเราก็มาถึงแล้วนะครับท่านใดที่
โอ้สวยมากครับ
อยากได้เสื้อก็ สั่งจองได้เลยนะครับผม
ครับผม
สั่งจองมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ
ด้านหลังครับผม นี่ครับ
นี่ครับด้านหลังจะเป็นพลายงามกับสิริมงคลนะครับ
มาแล้วนะครับเสื้อ
ครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับ
ครับผมสั่งจองกันได้เนาะ
อ่า ก็สั่งจองกันได้กี่คะแนนครับ
อันนี้ต้องถามแม่บ้านนะครับยังยังไม่มั่นใจนะครับผม
โอ้ ยังไม่มั่นใจครับ
อ่าต้องถามแม่บ้าน
อ่า นี่ครับก็จะพาพลายงามลงมากินหญ้าก่อนนะครับ
มากินหญ้าก่อน
ยืดเส้นยืดสายนะครับเพราะว่า ขึ้นรถมาตั้งแต่ตีสามนะครับ
หญ้าสวยๆนี่ต้น กิ่งสมุนไพร
โอ้ อ่า
เอาอ่อนแม่แม่ก่อนเร็ว
โอ้ อ่า
เออ
ครับโอ้หิวแรงหิวแรงพลายงามบอกหิวแรง อ่า
เออกินเลยตามสบาย
ครับเดี๋ยวเราพาไปดูช้างอีกหลายๆเชือกนะครับ
อ่าไปดูเลย
ไปครับ นี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพลายป๋องนะครับ ก็ยังอยู่บนรถนะครับรอเส้นประกำลงมาแต่งตัว ทีเดียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับก็เป็น พายทองเงินนะครับนี่ครับ ยัง เป็นต้นสมุนไพรนะครับไว้กิน ให้ช้างกินครับช้างจะกินดีมากเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นรถของพายทองเงินนะครับ แล้วก็ ทางด้านหลังนู้นก็ พลายงามนะครับโอ้พลายงามพลายอาร์มนะครับ <laughs> ชื่อคล้ายๆกันนะครับ พลายน้องอาร์มนะครับเชือกนี้นะครับ นี่ครับมีแต่งายาวๆเลยนะครับวันนี้ รูปหล่อเลย ก็ทางด้านนี้นะครับ สองพี่น้องนะครับแสนสั้นขวัญเมืองนะครับ นะครับ ควานก็ นี่ครับ กินอิ่มแล้วก็นอนครับ โอ้มี
เอ่อมิสเตอร์พุทธ
มีแต่พูด โอ้เมื่อวานไปแห่ที่ไหนมาครับ
ประมาณตุ้งเวียงครับ
ตุ้งเวียงโอ้บ้านตุ้งเวียงนะครับเคยได้ยินไหมครับบ้านตุ้งเวียง
ช่วงนี้ งานอีเวนต์เยอะครับ
งานอีเวนต์เยอะครับออกคู่เยอะบ่อยนะครับเพราะว่า คุณพ่ออยากพักแล้วครับ ขนมสีกระตกมันนะครับ ดูครับโอ้สองพี่น้อง โอ้ดูงวงครับ โอ้ควานเต้ยนอนคือใช้ควานเต้ย นี่ครับ ครับอ้วนมากเลยครับสองเชือกนี้สองพี่น้องครับ ดูครับ ท้ายนี่เหมือนกันมากเลย แล้วก็นี่ครับกำลัง รอเส้นประกำนะครับแล้วก็เหลืออีกสองเชือกนะครับ อีกสองเชือกก็จะเป็นพายโบอิงกับพายภูดอยนะครับ เส้นไหว้ประกำเราก็ มาแล้วนะครับ เครื่องเส้นไหว้ประกำนะครับ ก็จะมีหัวหมูนะครับเหล้าแล้วก็ น้ำหวานนะครับ นี่ครับ
เป็นตารถออกมาจะขึ้น
มาครบทุกเชือกแล้วนะครับ ก็จะทำพิธีเส้นประกำนะครับ ก่อนที่เราจะได้นำช้างนะครับไป
สาธุ
แห่นะครับ
เอ
ต้อนรับคณะพระป่านะครับ
อ กำเออเนี่ย อยู่ไปแล้วเออเนี่ย
มอทอมอลวงกุบานากะเชิญจุจาจังหวะจึงไงเนี่ยเกียงจูว่าวิว่างานนะ
ทีมงานเทาด้วยเนี่ยสมซาจาจังหวัดจาจังเรียมรวมนอ
โอ้
ก่อนหรือยังเทาเอ้ยไงเนี่ยอยู่เดินเชือกไงเดิน
ขอทำไงเนี่ยเกิดผลไม้ลากไม้จูตัวจูจาจังหวะจึงเจ้า
ทีมงานอยู่รวมนอเดินเชือกด้วยเนี่ยหากไม้สาขา
อ่าจอยเสียจอยแม่คุ้มครอง
อยู่รวมนอ เซตเมนแลงาน
ทำประกรรมตัวประกรรม อ่าทำประกรรม
อ่า บ้านน้องเคน
ตอนก่อนตัวคนจะศึกษาคนจะอนาจารย์ได้หลวงปู่ดม
ตำบลดงไพล้อมกันแน่ก่อนนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงเด้อ
ไปบ้านน้องน้องยังจัน น้องแค้นเด้อมากินน้ำลูกน้ำร้านเด้อมานี่เด้อ
เยอะๆเรายิงกับเราตีเด้
อ่ะ อ่าสาธ
อจาจังหวัดจังเรียมเด้อ
ุทำประกรรมตัวประกรรมไอ้เนี่ยเจือตอนเนี่ยจุจาจังหวัดจังเจ้าเนี่ย
ก่อนเจ้าลงเรียนเยอะ กับ กลางกำหลังน้อง
จุลสุภาษาจอยเสียจอยแม่คุ้มครองไอ้เจียงจอวิว่างาน
ปักรักษาคุ้มครอง
ว่าปาเราดิ่งเด้อเราเกิดการแสดงของได้ไงเนี่ยจันเตยกับอ่าปลายอามไงเนี่ย อืม ปลายขวัญเมืองกับปลายอาม
อืม
พบกับ อ่า
พบกับ
ควานสุชาติกับควานเต้ยนะครับ เต้ยอย่างเดียว
<laughs>
ฮะ ควานริ้วด้วยควานริ้วเอาควานริ้ว
อ่าจ้าแล้วจ้า
โอ้ไงแล้วมาเตือนจาแล้วจ้าเตือนเตือนทอประกำตัวประกำเอ้ยเนี่ยมักลงไว้ลง
ก็แต่งตัวอยู่นะครับตอนนี้ ครับก็ แต่งตัวเสร็จก็จะเดิน ไปที่วัดนะครับ ครับอันนี้ก็พาย อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังหมวก นี่เป็นพายภูดอยกับพายบูอินครับ ก็กำลังแต่งตัวเสร็จก็จะเดินไปที่วัดนะครับ เพื่อ รอแห่ครับ นี่ครับ ก็จะมีหลายเชือกนะครับ อันนี้เป็นพายป๋องพายแซมสั้นครับ ด้านหลังพายแซมสั้นก็จะเป็นพายทองเงินครับ พายขวัญเมืองแล้วก็พาย ตามนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดแปดแปดเชือกนะครับทั้งหมด อ่า หล่อมากครับ
ตบตบ ตบ ยันสวัสดิ์วัดมห ตบ
อ่านี่ครับ โอ้ยนะครับ อืมมีแต่โลๆนะครับ นี่ พายงามแล้วก็อยู่ด้านหลังครับ สรุปรอของเรานะครับพลายงามนะครับ นี่ ครับ ตอนนี้นะครับได้เข้ามาในงานแล้วนะครับ ก็มีแต่ช้างงาทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ แต่โลๆเลยนะครับ ก็จะมีการ ฟันดาบนะครับ ระหว่างพายขวัญเมืองกับพายอาร์มด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า เชือกที่หกพลายงามพลายอาร์มกับพลายงามเนี่ยใกล้กันเลยนะแน่นเห็นไหม
อ่าเป็นการแนะนำชื่อนะครับ
เชือกที่เจ็ดพลายโบอิง โบอิงเจ็ดสี่เจ็ดไหม พลายโบอิง พลายที่แปดพลายภูดอย นะครับพลายภูดอยจำนวนแปดเชือกนะครับ
เป็นการแนะนำชื่อช้างอยู่นะครับ
ก็ ต้องทำความเข้าใจกับ ควานช้างทั้งแปดท่านนะครับว่า ถ้ามีการแสดงแกวมอท่านจะต้องเป็น background ให้ให้การแสดง แต่วันนี้จะมีการแสดงอยู่สองชุด ชุดแรกจะเป็นแกวมอชุดที่สองจะเป็นหน้าที่ของท่านแล้วครับแสดงยุทธหัตถีแต่วันนี้โชว์แขกผู้มีเกียรตินะครับ ผมผมคิดว่า คงจะยิ่งใหญ่อลังการนะครับมี sound ประกอบให้ท่านด้วย นะครับ ทีนี้ เราก็อีกสักพักจะนำคณะท่านไป ทางทางเข้าหมู่บ้านนะครับไปต้อนรับคณะพระป่า